ป้ามาใส่เทนน่ะใส่เทนน่ะฮะอืมโมรุตะโมรุะเาป้าบีป้าปะโตใส่ดาซิบะอ๋ออ๋ออ๋อเอตโตใส่ดาซิบะใส่เทนนะบาใส่เทนนะป้าป้าป้า

Aduh, deh, nah, ini oleh Nami buddha Mancing, bah, asti, bah, sepok, nah, sepok, nah, sepok, nah, nah, no. <tipas> sepok, <tipas>